Mikecar ไม่ทิ้งคุณกับโปรโมชั่นซื้อรถวันนี้นะคะ รับไปเลยแหวนทองหนึ่งวงนะคะ ใครอยากได้ทักเข้ามานะคะว่ามาจากคลิปรีวิวเซลติกนะคะกับ Honda HR-V คันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเซลติกที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาดูกันว่าติ๊กจะมีรถรุ่นไหนนะคะ มารีวิวให้ลูกค้าดูนะคะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้นะคะ เป็นขวัญใจมหาชนอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ลูกค้าก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นนะคะ ที่สุดเด็ดสุดปังนะคะ ใครอยากได้รถดีๆสวยๆแบบนี้นะคะ ติดตามกันได้เลยนะคะ มาค่ะจะมาพาดูคันนี้นะคะ เป็นตัว Honda HR-V นะคะ ลูกค้ารถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตัวนี้เป็นโฉม Minor Change เรียบร้อยแล้วนะคะ ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ของเรานะคะ ขายคันนี้เพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กับโปรโมชั่นรับไปเลยแหวนทองหนึ่งวงนะคะ อย่างที่บอกคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน โลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า และที่สำคัญค่างวดของน้องเขานะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น นิดๆเท่านั้นเองนะคะ หนึ่งหมื่น กับอีกหลักร้อยนิดเดียวเท่านั้นนะคะ ลูกค้าใครอยากได้ทักเข้ามากันได้นะคะ มาดูกันค่ะว่า Honda HR-V คันนี้นะคะ น่าสนใจยังไงนะคะ อย่างที่เห็นคันนี้นะคะ มาพร้อมกับสีเทานะคะ สวยงามมากนะคะ คันนี้ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daytime Running มาให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะเป็นโฉม Minor Change เรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตดูได้จากตัวกระจังหน้านะคะ ลูกค้าที่เป็นโครเมียมมาแล้วนะคะมาต่อกันที่ตรงด้านล่างอีกนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ไฟตัดหมอกยังไม่มีนะคะ แต่ว่ามีเบ้าใส่มาให้แล้ว สามารถที่จะถอดแล้วก็ใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มเข้าไปได้นะคะ มาต่อกันอีกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวคิ้วนะคะ ตัวคิ้วซุ้มล้อนะคะ ยาวไปจนถึงด้านหลังเลยนะคะ ตกแต่งเข้ากับตัวสเกิร์ตด้านล่างเช่นกันนะคะ ในเรื่องของตัวล้อยางนะคะคันนี้นะคะ ก็จะเป็นยางขอบ สิบเจ็ด นะคะ อ่าตัวเลข serial ยางนะคะ ก็จะเป็น สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ คันนี้ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ สภาพยังใช้งานได้ดีอยู่เลยนะคะ ลูกค้ามีดอกยางอยู่นะ ไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะอยู่ที่กระจกด้านข้างแบบนี้นะคะ เป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะคะ ลูกค้า นอกจากนั้นแล้วนะคะ คันนี้นะคะ ภาษีนะคะ หมดไปเลยนะคะ วันที่ ยี่สิบหก กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมที่จะปล่อยให้ถึงมือลูกค้านำออกไปขับนอกวิ่งนอกถนนได้แล้วนะคะ วิ่งบนถนนได้แล้วนะคะ ในเรื่องของตัวกระจกนะคะ กระจกทั้งคันนะคะ เป็นกระจกที่มาจากโรงงานอยู่นะคะ ยังไม่มีการเปลี่ยนกระจกใดๆมาทั้งสิ้นนะคะ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพเดิมๆ กุญแจของเขานะคะ ก็จะเป็นตัว Keyless Entry นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนในเรื่องของตัวคิ้วกันสาดนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะไปซื้อใส่เพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมือที่เปิดประตูนะคะ ฝั่งทางด้านหลัง ก็ฝาถังน้ำมันนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ มาต่อกันที่ด้านท้ายนะคะ ในส่วนของไฟท้ายของเขานะคะ ดีไซน์มาไม่ได้ใหญ่เทอะทะนะคะ ก็มองเห็นในเรื่องของความสะดวกแล้วก็สะดุดตา นะคะ เวลาเรามองไฟท้าย มีโลโก้นะคะ เป็นตัวบอกชื่อรุ่นนะคะ HR-V นะคะ อยู่ด้านหลังเนาะ มีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็มีตัวครีบฉลาม เสาอากาศก็จะเป็นแบบครีบฉลามเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระจกก็จะเป็นกระจกละลายฝ้าเนาะ เป็นตัวนี้แล้วนะคะ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนมาด้วยนะคะ ลูกค้า ส่วนด้านหลังนะคะ นี่เลยนะคะ เราจะมองเห็นนะคะ ตรงนี้จะมีในเรื่องของตัวกล้องมองหลังมาด้วยนะคะสำหรับใครที่เดินหน้าเก่งแต่ถอยหลังไม่เก่งนะคะ มีกล้องมองหลังให้ด้วยแล้ว ในเรื่องของตัวส่วนด้านท้ายนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องเก็บสัมภาระนะคะ สับกว้างขวางอยู่นะ มีในเรื่องของแม่แรงลากจูงนะคะ ทุกอย่างอุปกรณ์ยังอยู่ครบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของล้ออะไหล่นะคะ มีให้เช่นกันนะ แล้วก็ในส่วนของห้องโดยสาร สมมุติว่าเราไปจอดอยู่ในที่มืดเนาะ เวลาเก็บของนะคะ ก็จะมีไฟให้ด้วยนะคะ มีไฟให้ด้วย เบาะสามารถที่จะพับเก็บได้ มาค่ะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวที่เปิดนะคะ ถึงแม้ว่าตัว Honda HR-V รุ่นนี้มันไม่ใช่อ่าเปิดออโต้เปิดระบบไฟฟ้านะ แต่มันมีในเรื่องของตัวนี้นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการผลักนะคะ ก็จะทำให้การเปิดเราไม่ต้องออกแรงมากนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพวกนัทต่างๆนะคะ ไม่มีรอยขันนะ ไม่มีรอยใดๆเลยลูกค้านะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้ รับประกันได้ว่าไม่มีชนหนักชนท้ายอะไรพวกนี้มาแน่นอนนะ เพราะว่าถ้ามีชนท้ายมา พวกนี้ต้องถูกถอดออกไปทำสีนะคะ ตัวน็อตก็ยังไม่ถูกถอดนะคะ ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ เป็นสภาพที่ดีและสมบูรณ์อยู่เลยนะ มาค่ะลูกค้านะคะ เดี๋ยวติ๊กจะพาไปดูในเรื่องของตัวห้องโดยสารนะคะ แล้วก็ตัวโครงสร้างด้านข้างอีกทีนึงค่ะ มาค่ะต่อมานะคะ เรามาดูในเรื่องของตัวส่วนพวกโครงสร้างนะคะว่าสภาพเป็นยังไงสวยงามไหมนะคะ พวกนี้นะคะในเรื่องของตัวผังประตูด้านข้างนะคะ ตัวแผงประตูด้านข้าง กระจกของเขาก็จะเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้ากระจกเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้าตัวฝั่งทางคนขับนะคะ สามารถที่จะ control กระจกได้ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนาะโอเคค่ะ มาค่ะต่อมานะคะ เรามาดูในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ เรามาเริ่มกันตั้งแต่ตรงนัดตรงตัวด้านล่างเลยนะคะ ลูกค้า ตัวนัดตรงด้านล่างนะคะ ตัวในส่วนของประตูนะคะ ไม่ถูกขันนะคะ ไม่มีรอยถูกขันหรือว่าถูกถอดออกไปทำสีแน่นอนนะคะ เพราะว่านัดยังอยู่ในสภาพเดิมๆไม่ถูกขันไม่มีรอยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ในส่วนของตัวจุดสปอตต่างๆนะคะ จุดสปอตตัวนี้นะคะ ก็ยังเรียงกันสวยงามนะคะ ดูจุดสปอตเรียงสวยงามนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆนะคะ ซึ่งมันเป็นการที่จะยืนยันได้อีกวิธีหนึ่งนะคะ ว่ารถคันนี้นะคะ ไม่ถูกชนด้านข้างมานะคะ เพราะถ้าถูกชนด้านข้างนะคะ เวลาชนเข้ามาตัวโครงสร้างพวกนี้ค่ะริ้วรอยจะไม่ได้อยู่ในสภาพที่สวยงามแบบนี้แน่นอนนะคะ ต่อให้เราเอาไปเก็บสีหรือทำสีมาจะไม่ได้อยู่ในแบบนี้แน่นอนนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นมาตรฐานของทางบริษัทไมค์คาอยู่แล้วนะคะ ว่ารถของเราทุกคันนะคะ มีรับประกันให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะ น้ำท่วมหรือจมน้ำตีลังกามาแน่นอนนะคะ แล้วก็มาในเรื่องของตัวฝั่งทางนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวขนาดลมยางนะคะ ว่าเราควรจะเติมยางเติมลมนะคะ ขนาดปริมาณเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ จะยังมีสติกเกอร์ตัวนี้บ่งบอกอยู่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นสำหรับโครงสร้างในส่วนของด้านหน้าฝั่งคนขับนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันค่ะ นี่ค่ะสำหรับด้านท้ายนะคะ ฝั่งคนโดยสารฝั่งทางด้านขวามือนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะ control นะคะ ในเรื่องของตัวกระจกนะคะ ก็คือกระจกเลื่อนฝั่งทางคนนั่งนะคะ ฝั่งทางผู้โดยสารฝั่งทางขวามือนะคะ ได้เพียงฝั่งเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็สภาพโครงสร้างต่างๆนะคะ ลูกค้า นี่เดี๋ยวเอามาดูไปด้วยกันอย่างนี้เลยเนาะนี่เลยนะคะ ทุกอย่างนะคะ จุดสปอตต่างๆนะคะ ยังกลมมนรีสวยงามนะคะ ลูกค้า นี่เลยจุดสปอตไม่มีรอยเคลื่อนนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ โอเค อันนี้ก็คือในส่วนของฝั่งทางผู้โดยสารนะคะ ด้านขวามือ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งทางคนนั่งนะคะ ด้านข้างคนขับกันนะคะมาค่ะ เราไปดูกันอีกฝั่งนึงค่ะ เดี๋ยวก็มาเริ่มกันที่ตรงนี้เลยเนาะอย่างที่บอกกุญแจของเขาอ่ะก็จะเป็นกุญแจ keyless เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่งทางคนนั่งข้างคนขับนะคะ ลูกค้า ดูเลยนะ อันนี้ก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ เริ่มกันตั้งแต่ตรงนี้เลยเนาะ นี่นะคะลูกค้า แล้วก็ลงมานะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวแผ่นเพลทนะคะ แผ่นเพลทก็จะเป็น Honda Automobile นะคะ Thailand เนาะ แล้วก็มีในเรื่องของหมายเลขคัสซี หมายเลขเครื่องเลขถังนะคะ บ่งบอกนะคะ ตรงกับสำเนาเล่มทะเบียนแน่นอนนะคะ ในเรื่องของตัวนี้ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะดัดแปลงได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะหาแผ่นอื่นมาแทนได้เช่นกันนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวโครงสร้างด้านหน้า นี่นะคะ สวยงามนะ นี่เลยนะคะ จุดทุกจุดนะคะ ยังเรียงนะคะ เรียงตัวสวยงามเลยนะคะ ไม่มีรอยป้ายรอยแต้มสีอะไรพวกนี้มานะคะ สวยงามนะคะ ถือว่าดีปลอดภัยเลยแหละนะคะ รถคันนี้นะคะ กล้าการันตีให้เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ มาแล้วก็ในเรื่องของตัวรอยฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ เช่นกันเลยนะคะ กับที่เราพาดูฝั่งโน้นนะคะ ในเรื่องของพวกตัวนัดนะคะ ลูกค้าสภาพยังเดิมๆอยู่นะคะ แล้วก็เราเห็นตรงนี้แวบๆเบาะของเขานะคะ ก็จะมีในเรื่องของตัวถุงลมนิรภัยมาให้ด้วยนะคะ มายังเหลืออีกหนึ่งที่นะคะ ก็คือช่องนี้เลยนะคะ ฝั่งทางอ่าด้านหลังห้องผู้โดยสารฝั่งทางด้านซ้ายมือนะคะ มีลำโพงมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆทุกอย่างนะคะ นัดต่างๆนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่ไม่มีรอยถูกขันนะคะ อันนี้ก็เดิมๆนะคะ เรียงตัวกันสวยงามเลยนะคะ ในเรื่องของตัวจุดสปอตเมคอัพต่างๆนะคะ นี่ไม่มีรอยนะคะ นี่แหละค่ะถึงบอกได้เลยว่าคันนี้นะคะกล้าการันตีให้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นชนหน้าชนท้ายนะคะ หรือว่าชนข้างนะคะ ไม่มีมาแน่นอนนะคะ ลูกค้า มาค่ะ เราดูในส่วนของโครงสร้างเสร็จแล้วเราไปดูในเรื่องของตัวห้องผู้โดยสารกันค่ะ มาค่ะสำหรับในห้องโดยสารนะคะของคันนี้เข้ามาแล้วนะคะ เริ่มต้นกันที่สตาร์ทเครื่องนะคะ ลูกค้า เปิดแอร์นะคะ ระบบแอร์ของเขานะคะ ก็สามารถที่จะกดได้นะคะ เป็นระบบ อ่ะเป็นกดเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็แอร์นะคะ สามารถตั้งเปิด auto ได้นะคะ กด auto ไปเลยเนาะมันก็จะทำงานของมันไปโดยอัตโนมัตินะคะ อันนี้กระจกนะคะก็จะเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้นะคะ มองให้มันได้ในเรื่องของตัวระดับสายตาเรานะคะ เลือกปรับได้เลย อ่ะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของกระจกนะคะ คนขับสามารถ control ได้ทั้งสี่ด้านนะคะ อย่างที่บอก เออ คือระบบมันค่อนข้างที่จะ ทันสมัยนะ ถือว่าทันสมัยเลยแหละนะคะสำหรับยุคนี้นะคะ รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นเทคโนโลยีที่ใช้งานได้จริงๆนะคะ ลูกค้า แล้วก็ระบบเกียร์ของเขานะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบ ดึงตรงแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เดินหน้า อ่ะ ดูซิ นี่ไงนะคะ อันนี้ก็คือจะมีในเรื่องของตัวเลนถอยนะคะ เป็นกล้องถอยหลังนะคะ มีมาให้ด้วย นะคะ อ่ะ จอดไปนะคะ ช่องแอร์นะคะ ลูกค้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ด้านหน้าช่องแอร์ห้าช่องนะคะ อันนี้ก็ เออ นี่ถ้าไม่ต้องการใช้งานนะ อันนี้ ถ้าจะปิดนะ ทั้ง สามช่องฝั่ง คนนั่งนะคะ ฝั่งผู้โดยสารนะคะ สามารถที่จะเลื่อนปิดได้ เย็นไปปิดได้นะคะ ร้อนไปก็ เปิดให้หมดนะคะ เปิดปิดเพียงแค่เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาแค่นั้นเองนะคะ ลูกค้าใช้งานได้ง่าย หน้าจอใช้งานได้จริงนะคะ ฟังเพลง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ สามารถเชื่อมต่อผ่านกับ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็คันนี้ อ่า บลูทูธนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการตั้งค่านะคะ บลูทูธนะคะ ใช้งานได้ การเลือกโหมดต่างๆนะคะ โทนอะไรพวกนี้ ใช้งานได้จริงนะคะ ทั้งหมดเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นระบบของไฟฉุกเฉินนะคะ ไฟฉุกเฉินก็จะมาออกมาโชว์ที่ตัวหน้าจอนะคะ แล้วก็อ่ะมากันที่หน้าจอเนาะ เราเห็นในเรื่องของตัวไฟฉุกเฉินเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าจอเดินไมล์นะคะ แบ่งออกเป็นสามส่วนนะคะ ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็คือในเรื่องของตัว ความเร็วนะคะ ก็จะอยู่ตรงกลางนะคะ ด้านข้าง ด้านข้างตัวนี้ก็จะมีเป็นอ่าโชว์ในเรื่องของระบบนะคะ ระบบเกียร์ บอกเราว่าตัวตอนนี้เกียร์เราอยู่ในระบบไหนนะคะ ตัว P อันนี้ก็จะเป็น R นะคะ เป็น N นะคะ บอกมาหมดเลยนะคะ D อะไรพวกนี้นะคะ นี่ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ก็จะบอกในเรื่องของพวกทริปต่างๆนะคะ เลขไมล์นะคะ แล้วก็อุณหภูมิ เกณฑ์น้ำมันอะไรพวกนี้จะบอกอยู่ในเรื่องของตัวฝั่งทางจอเล็กด้าน ขวามือนะคะ ลูกค้า นี่ เออ ทุกอย่างมันใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของโหมด Econ ด้วยนะคะ แล้วก็อ่ามีปุ่มกันลื่นไถลให้ด้วยนะคะ ข้างประตูสามารถใส่ขวดน้ำได้ อุ้ยเยอะดีอ่ะ เป็นปุ่ม Push Start นะคะ นี่ระบบไฟนะคะ ก็อยู่ฝั่งทางด้านขวามือ อันนี้ก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะคะ อ่า ตัวนี้ตรงปลายมันก็จะเป็นปัดทางด้านท้ายนะคะ สำหรับด้านหน้าถือว่าสะดวกสบาย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มี Cruise Control นะคะ ฝั่งทางด้านขวามือมี Cruise Control นะคะ เซตอะไรพวกนี้ได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ อยู่ที่ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะคะ รับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์นะคะ นี่ใช้งานได้จริงๆทุกอย่างถือว่าสะดวกสบายเลยแหละนะคะสำหรับรถก็จะเป็น เอส ยู วี ขนาดเล็กเนาะประมาณนี้นะคะ ข้างในเบาะเป็นเบาะหนังนะคะ ตรงกลางมีรูระบายอากาศนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้นั่งนั่งก็ไม่ได้รู้สึกว่าขับรถไปนานๆนะเหงื่อไม่ออกตามขาอะไรพวกนี้นะคะ ตัวนี้มันจะมีในเรื่องของตัวรูระบายอากาศอยู่ด้านหลัง นี่ก็จะเป็นที่พักแขน ที่พักแขนสามารถเลื่อนได้นะลูกค้า นี่ เปิดได้นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะว่าเปิดขึ้นมามันมีอะไรบ้าง อ่ะเปิดขึ้นมาสามารถใส่ของกระจุกกระจิกได้นะคะ ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ นะ อ่ะขออนุญาตปิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือสามารถใส่แก้วน้ำหรือขวดน้ำได้ แก้วใหญ่ๆ แก้วเย็นติอะไรพวกนี้ได้เช่นกัน นะคะ เลื่อนได้ แล้วก็เวลาเราจอดพักหรืออะไรอ่ะ ก็ในเรื่องของความ สะดวกสบายหรือว่าคนขับอาจจะต้องการที่จะแบบรีแลกซ์แขนหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ก็ยัง นั่งได้สะดวกสบาย ค่ะ ตัวนี้เบรกนะคะ เบรกมือก็จะเป็น แบบกดแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ก้านยาวๆแล้วนะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวติ๊กพาไปดูทางฝั่งด้านหลังกันอีกทีนึงนะคะ ว่าเบาะนั่งด้านหลังจะสะดวกสบายไหมนะคะสำหรับ เอส ยู วี ขนาดเล็กคันนี้นะคะ ไปกันค่ะ มาค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ เวลาที่เรามีญาติพี่น้องหรือว่ามีครอบครัวไปกับเพื่อนร่วมเดินทางอะไรพวกนี้นะคะ ด้านหลังถือว่ากว้างขวางนะคะ ลูกค้านั่งได้สะดวกสบายนะคะ หลังคาไม่ชนนะคะ นั่งไม่ปวดหลังแน่นอนนะคะ เบาะด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังเช่นกันนะคะ มีรูระบายอากาศ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวที่รองหัวก็สามารถที่จะปรับขึ้นลงได้นะคะ ตามระดับของเราเช่นกัน นะ นอกจากนั้นแล้วอันนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของ นี่ พักแขนนะคะ ที่พักแขน แต่ส่วนใหญ่แล้วจะบอกว่าเด็กเล็กอ่ะชอบจะมานั่งนะ เพราะเขาอ่ะอยากมองข้างหน้ากับเรานะคะ แต่พยายามนะว่าไม่แนะนำให้เด็กนั่งตรงนี้นะ เผื่อว่ามันมีในเรื่องของการเบรกกระทันหันนะคะ อาจจะหัวทิ่มกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วทางที่ดีคือ คาร์ซีทดีกว่าเนาะ มีที่ล็อกไว้ให้ด้วยนะคะ ในเรื่องของตัวคาร์ซีท นะคะ ด้านหลังของเราก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็จะเป็น ที่ยึดเหนี่ยวนะคะ ยึดเหนี่ยวของผู้โดยสารนะคะ กรณีคนขับนะคะ อาจจะแบบ เร่งแซงอะไรประมาณนี้นะคะ ทางโค้งก็อาจจะมีการตกใจกลัวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวได้นะคะ แล้วก็มีถุงใส่เอกสารนะคะ หลังเบาะนะคะ มีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้ายังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นนะคะ ใส่แก้วน้ำได้วางแก้วได้ขวดน้ำอะไรพวกนี้ได้นะคะ ด้านข้างประตูก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ถือว่าโอเคเลยแหละ ด้านใน ด้านหลัง ได้ทุกอย่างเลยนะ ข้างหน้าก็นั่งสะดวกสบาย ข้างหลังเราก็ นั่งได้สะดวกสบายไม่เมื่อยนะคะ เดินทางไกลก็ก็โอเคนะลูกค้ากับรถราคานี้นะคะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่ได้แรงอย่างที่คิดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าท่านใดอยากซื้อสดนะคะทักเข้ามาเราไม่บวกแวตเพิ่มนะคะทำฟรีโอนฟรีค่าใช้จ่ายต่างๆให้ด้วยนะคะ ส่วนรถเพิ่มมาคุยกันเป็นเคส by เคสไปเนาะอยากได้ทักเข้ามากันค่ะนะคะ เดี๋ยวติ๊กจะลองพับเบาะให้ดูนะคะคุณลูกค้าจะได้รู้ว่าถ้าพับเบาะแล้วอ่ะคันนี้มันสามารถที่จะใส่อะไรได้บ้างขนาดประมาณไหนนะคะมาดูกันค่ะ เบาะนะคะหนึ่งเราสามารถนอกจากเราจะพับทางด้านหลังได้นะคะเบาะตรงนี้มันสามารถยกได้นะลูกค้านี่เลยนะคะ อ่ะ อ่ะเห็นไหม ยกได้นะแม้แต่ฝั่งตรงนี้ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะคะสามารถที่จะยกได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการยกนะคะเดี๋ยวติ๊กจะไปพับเบาะด้านหลังให้ดูอันนี้คือเอาลงนะคะตอนเอาลงอ่ะ พอเราเอาขึ้นอย่างนี้มันจะล็อกใช่ไหมแต่พอเราต้องการเอาลงนะคะอย่าบังคับมันนะให้เรามาคลายตัวนี้ก่อนนะคะ นี่เอาลงแค่กดเท่านั้นเองล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวไปเปิดท้ายพับด้านหลังให้ดูค่ะ มาสำหรับการพับด้านหลังนะคะนี่เลยนะคะเบาะของเขาก็จะเป็นพับแบบหกสิบสี่สิบนะคะ อ่ะโอเคพับได้ง่ายนะคะก็คือใส่ของได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นถุงกอล์ฟนะคะหรือว่าเดินทางไปต่างจังหวัดมีกระเป๋าใบใหญ่ๆอะไรพวกนี้นะคะแบ็กเก็ตใบใหญ่ๆอ่ะสามารถใส่ได้นะคะสะดวกสบาย วิ่งรับส่งลูกค้าก็ยังได้เช่นกันนะคะ ก็คันนี้นะคะบอกได้เลยว่าใครที่ได้ไปนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะเป็นรถอเนกประสงค์ใช้งานได้สะดวกสบายจริงๆค่ะมาค่ะเรามาต่อกันในเรื่องของตัวทางห้องนะคะเป็นตัวห้องเครื่องนะคะมาดูกันว่าสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงอันนี้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะลูกค้า ค่ะเปิดขึ้นมานะคะคันนี้ ดูกันได้เลยนะคะคันนี้ก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะคะเป็นสี่สูบนะคะระบบของเขาเนาะแล้วก็เครื่องยนต์นะคะยังดูสวยงามเครื่องไม่มีการดัดแปลงไม่มีการตัดต่อใดๆมาทั้งสิ้นเลยนะคะลูกค้าสังเกตได้ ดูรอยเลอะๆพวกนี้รอยจุดต่างๆอะไรพวกนี้เป็นการเช็คคุณภาพมาจากโรงงานนะคะ สภาพยังอยู่เดิมๆเลยนะคะไม่มีนะตัวใดที่แบบถูกถอดอะไรพวกนี้นะคะลูกค้าสภาพดีนะคะ มาต่อกันที่ฝากระโปรง เห็นฝากระโปรงแล้วนะคะฝากระโปรงคันนี้สภาพก็ยังสมบูรณ์นะคะไม่มีรอยถูกถอดนะคะไม่ถูกถอดออกไปทำสีมานะคะคันนี้ แล้วก็ตัว โค้ดนะคะตัวนี้ก็จะเป็นโค้ดของฝากระโปรงนะมาจากโรงงานเช่นกันนะคะมีมอกก็ยังอยู่นะคะลูกค้าเพียงแค่คันนี้ไม่มีในเรื่องของแผ่นกันความร้อนมาให้ด้วยเท่านั้นเองนะคะ แบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ก็ยังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้นะคะ แต่วันรับรถนะคะ บอกได้เลยว่าไมค์คาร์แกลเลอรี่จะมีการตรวจเช็คให้อีกรอบหนึ่งถ้าแบตเตอรี่ใช้งานได้ไม่นานนะคะ เราจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้ลูกค้าทันทีนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ เปลี่ยนกรองแอร์กรองอากาศอะไรพวกนี้ให้ด้วยเช่นกันนะคะ ลูกค้าสภาพรถเอาเป็นว่าลูกค้าเหมือนกับออกจากป้ายแดงแน่นอนนะคะ ใช้ไปสักพักหนึ่งนู่นแหละ ถึงกำหนดครบรอบระยะที่ต้องตรวจเช็คค่อยตรวจเช็คกันอีกนะคะ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวรถยนต์คันนี้นะคะ Honda HR-V นะคะ รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด นะคะ ลูกค้า ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ของเรานะคะนำมาขายให้เพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ ใครที่มาจากคลิปรีวิวคลิปนี้นะคะ รับไปเลยกับโปรโมชั่นไมค์คาไม่ทิ้งคุณนะคะ ซื้อรถวันนี้รับไปเลยแหวนทองหนึ่งวงนะคะ ลูกค้า และที่สำคัญนะคะ ซื้อรถที่ร้านไมค์คานะคะ ดอกเบี้ยก็สุดพิเศษนะคะ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการทางธนาคารนะคะ และที่สำคัญฟรีดาวน์ให้ด้วยนะคะ คันนี้ คันนี้นะคะ ค่างวดของน้องเขานะคะ เพียงแค่ หนึ่งหมื่น นิดๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้ากับเรทฟรีดาวน์นะคะ ผ่อน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดไปเลยนะคะ ผ่อนยาวๆนะคะ ผ่อนยาวๆ ผ่อนถูกๆไปเลยนะคะ ลูกค้า ใครที่สนใจรถยนต์แบบนี้นะคะ รถขวัญใจมหาชนแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ และก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางนะคะ YouTube นะคะ TikTok นะคะ Instagram เราก็มีนะคะ Facebook เราก็มีนะคะ ในเรื่องของพวกสื่อต่างๆนะคะ วันทูคานะคะ สามารถเข้าดูได้นะคะ ลูกค้าติดตามกันได้เพียงแค่ search หาคำว่าไมค์คาร์แกลเลอรี่นะคะ ทุกช่องทางคุณจะพบกับคลิปรีวิวต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวพนักงานรีวิวนะคะ เจ้าของร้านรีวิวนะคะ หรือลูกค้านะคะ ตัวเป็นๆของเรารีวิวให้ด้วยเช่นกันนะคะ ใครอยากได้รถดีๆ รถสวยๆแบบนี้นะคะ ตัวพ่อพัทยาต้องไมค์คาร์แกลเลอรี่เท่านั้นนะคะ และก็วันนี้นะคะ ติ๊กและรายการซื้อเถอะค่ะ น้องขอร้องนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
และถ้าจะหารถมือสองสภาพดีล่ะ
ต้อง ไม่ค่ะ เราแค่แต่รถสภาพดีๆ สภาพแบบ นางฟ้า อ๋อเรามีรถที่คุณกำลังจะ ตามหา